สวัสดีครับผมผมธีรัตนารอดเรืองครับจากร้อยเอ็ดนะครับผม ในนามผู้ประกอบการร้านเกษตรอินทรีย์เน็ตเวิร์กนะครับ ผมวันนี้ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันในห้องไลฟ์สดของท่านประธาน อยู่อยู่มีพัฒนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับว่า ซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยนะครับ ดีจริงนะครับผมเองเนี่ย ก่อนที่จะมาทำร้านเกษตรอินทรีย์เนี่ยจิตใต้สำนึกบอกลึกๆว่าอยากจะเป็น ฟันเฟืองเล็กๆฟันเฟืองหนึ่งนะครับในประเทศไทยที่ช่วยส่งเสริมรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยลดละเลิกการใช้สารเคมี นะครับ นั่นคือ ปณิธานที่ผมได้ตั้งเอาไว้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมเองได้เริ่มก่อตั้งร้านเกษตรอินทรีย์มาแล้วก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมมุ่งเน้นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มาโดยตลอดนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรา อยากให้พี่น้องเกษตรกรลดละเลิกสารเคมีนั้นเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะคนเจ็บป่วยล้มตาย จากสารพิษเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมเองนะครับพยายามที่จะ เป็น ฟันเฟืองเล็กๆนะครับที่จะช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ยลดละเลิกการใช้สารเคมีนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เราจะเอาสินค้าอะไรก็ช่างนะครับมาเข้ามาขายในร้านเนี่ยนะครับเราก็จะต้องคิดอยู่เสมอว่าสินค้านั้นเนี่ยจะต้องเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรสูงที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาต้องไม่เอาเปรียบนะครับ สินค้าต้องดีจริงตามคำพูดนะครับ สิ่งเนี้ยสิ่งที่ผมผมยึดมั่นมาโดยตลอดนะครับ ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาทำธุรกิจกับยูมีพลัสนะครับแล้วก็นำสินค้าของยูมีพลัสก็คือ suppermicromix นะฮะคือ suppermicromix ตัวเนี้ยนะครับนำมาจำหน่ายที่ร้านนะครับแล้วก็สามารถจะทำ กำไรให้กับทางร้านเนี่ย ได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนั่นก็หมายความว่าสินค้าซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงนะครับ ต้องต้องไม่ทำลายชื่อเสียงของร้านเราด้วยนะครับแล้วก็ เป็นที่ต้องการของในท้องตลาดนะครับก็คือว่าใช้ดีจริงแล้วซื้อซ้ำนะซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยจะพูดยังไงก็ได้นะครับพูดยังไงก็ได้ว่ามันดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แล้วมันไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นว่าชื่อเสียงที่เราสร้างสมมาเนี่ยมันกลายเป็นว่า ถูกทำลายด้วยสินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่เราเอานำมาขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ผมเองนะฮะจะทำการตลาดนะครับโดยเผยแพร่ suppermicromix ตัวนี้ออกไปยังสู่ตลาดเนี่ยผมเองเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบทดลอง นะฮะกับแปลงตัวอย่างนะครับกับลูกค้าที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกันนะครับเอาไปให้ทดสอบเอาไปให้ทดลองนะครับกับพืชหลากหลายชนิดนะครับปรากฏว่าได้รับความนิยมกระแสตอบรับที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ที่เหมือนกับที่นโยบายของบริษัท ได้ได้ตั้งเอาไว้นั่นก็คือว่า เราต้องการให้ผลผลิตตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าที่ติดตลาดได้จริงๆนะครับถูกกว่าเบากว่าประหยัดกว่านะฮะแล้วก็ได้ผลมากกว่านะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยผมเองเนี่ยก็อายุมากแล้วเนาะก็ไม่อยากจะไปแบกหามอะไรที่มันหนักๆนะฮะให้ให้เสียเสียหลังนะฮะเสียเอวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย suppermicromix เนี่ยซองแค่นี้นะครับ ซองแค่นี้เองนะครับราคาก็แค่ห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับแต่สามารถจะฉีดพ่นได้ถึง สิบห้าไร่โดยประมาณนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับนาข้าวนะถ้านาข้าวเนี่ยโดยประมาณสิบห้าไร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อผมเองเนี่ยได้ไปทดสอบทดลองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นาข้าวไร่อ้อยไร่มันนะครับรวมถึงพืชผักต่างๆเนี่ยนะครับตอบโจทย์ได้ชัดเจนนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ไปทำการทดสอบทดลองกับท่านประมวลนะฮะท่านประมวลสุวรักษ์นะครับท่าน ลงชิง นายกอบตนะฮะอยู่ที่ผักแว่นท่านทำการทดสอบทดลองโดยใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยนะฮะ ในพื้นที่หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับท่านเชื่อไหมครับว่า หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยท่านประมวลเนี่ยโทรมาหาผมด้วยความตื่นเต้นดีใจว่า คุณเอ็ม ปกติเนี่ย นาข้าวหนึ่งงานหนึ่งไร่เอ่อหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยนะฮะไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนได้ถึงหนึ่งตันครึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับโดยปกติเนี่ยเขาเขาเคยได้อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย กิโลนะครับ แปดถึงเก้าร้อย กิโลคือแปลงเนี้ยหนึ่งไร่หนึ่งงานเนี่ยนะครับแต่หลังจากที่ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยนะฮะ ทำการฉีดพ่นนะครับตั้งแต่เริ่มแช่เม็ดพันธุ์แล้วก็ฉีดพ่นถึงสี่ครั้งนะครับจนจบฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยนะฮะปรากฏว่าได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านตัดสินใจเข้ามาร่วมดำเนินธุรกิจกับเรานะครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อโดรนเลยนะฮะซื้อโดรนมามาบินนะมาบินรับจ้างฉีดพ่นด้วยซุปเปอร์ไมโครมิกในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ตอนนี้พยายามชักชวนเพื่อนฝูงที่สนใจในเรื่องของการทำธุรกิจ เครือข่ายนะครับเข้ามาเข้ามาร่วมทีมกันนะครับแล้วก็ขยายเครือข่ายซุปเปอร์ไมโครมิกโดยใช้โดรนทำการฉีดพ่นนะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะฮะมักจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับอย่างที่คุณออรี่ได้ได้บอกเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าธาตุอาหารในซุปเปอร์ไมโครมิกนะฮะมันมีมากถึงสิบสามชนิด นะครับซึ่งปุ๋ยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะอย่างเช่นผมผมยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยยูเรียนะปุ๋ยยูเรียเนี่ยปุ๋ยยูเรียเนี่ยจะมีเฉพาะ ตัว N นะ N ก็คือไนโตรเจนตัวเดียวนะฮะอย่างที่เกษตรกรจะทราบนะครับว่าปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นั่นคือปุ๋ยยูเรียเพราะเหมือนเหมือนกับเราเนี่ยต้องการอาหารครบห้าหมู่นะพืชก็เหมือนกันพืชก็ต้องการธาตุอาหารครบทั้งสิบสามชนิดนะส่วนส่วน น้ำอากาศหรือว่าคาร์บอนเนี่ยจะได้จากธรรมชาติอยู่แล้วรวมแล้วก็เป็น สิบหก สิบเจ็ด ชนิดด้วยกันนะครับแต่ธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยสิบสามชนิดนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะฮะ รวมถึงสิบสามชนิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไนโตรเจนเนี่ยไปใส่ตัวเดียวนะฮะยูเรียตัวเดียวเนี่ย แสดงว่าในบรรดาพืชสิบสามในธาตุอาหารพืชสิบสามชนิดเนี่ยคุณเอาธาตุอาหารเนี่ยไปใส่แค่ชนิดเดียวคือไนโตรเจนในถามว่าไนโตรเจนมีประโยชน์อย่างไรนะก็คือว่าช่วยสร้างยอดสร้างใบเท่านั้นเองนะครับเกษตรกรเนี่ยจะดีใจมากเลยเมื่อใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยวันสองวันเนี่ยเขียวงามทันใจแต่หารู้ไหมว่า ไนโตรเจนเนี่ยมันสามารถจะอยู่ในดินหรือว่าพืชนำสามารถนำไปใช้เนี่ย ได้เนี่ยไม่เกินไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยก็หมดฤทธิ์แล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยข้าวก็จะเหลืองนะเหลืองเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรที่ประหยัดมากนะคือคือไม่ใส่ใจที่จะกลับไปใส่ปุ๋ยมันอีกเนี่ยนะฮะต้นไม้เนี่ยมันออกไปหากินเองไม่ได้มันก็ยืนรอนะยืนรออยู่อย่างนั้นนะฮะนะครับเมื่อไหร่ที่คนเอาอาหารไปให้มันนะฮะมันก็จะดีใจเนาะมีธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะฮะสร้างดอกสร้างใบสร้างติดดอกออกผลทำให้ผลผลิตเนี่ย เติบโตสมบูรณ์นะฮะแล้วก็เกษตรกรก็ happy ในเรื่องของผลผลิตนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนคนเรานะถ้าคนเราเนี่ยได้สารอาหารครบนะห้าหมู่พืชได้สารอาหารครบสิบสามชนิดนะครับความแข็งแข็งแรงนะฮะความต้านทานโรคต้านทานแมลงเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นซุปเปอร์ไมโครมิกนั้นเนี่ยสามารถจะตอบสนองนะครับกับพืชเนี่ยได้ดีมากๆนะฮะก็คือฉีดพ่นทางใบนะครับตั้งแต่ก่อนเก้าโมงเช้าหลังสี่โมงเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่พืชเปิดปากใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฉีดพ่นไปเนี่ยมันก็จะตอบสนองได้ชัดเจน นะตอบสนองได้ชัดเจนนะก็อันนี้เป็นคำคำยืนยันจากในนามผู้ประกอบการร้านเกษตรอินทรีย์นะครับว่า suppermicromix นั้นเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับคนที่จะปักธงความสำเร็จที่ยูมีพัฒนะครับสามารถจะใช้ suppermicromix เนี่ยในการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จได้เป็น diamond ได้เป็น ซี วี ดี กันนะครับ ได้อย่างแน่นอนนะครับผมเองนะครับตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเพอนะฮะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ประกอบธุรกิจนะฮะค้าวัสดุการเกษตรที่ร้านเกษตรอินทรีย์นะครับก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ให้ความมั่นใจกับสมาชิกทุกท่านแล้วก็ เกษตรกรที่ได้ชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับว่าท่านตัดสินใจไม่ผิดนะครับที่เลือกนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีของยูมีพัฒนะฮะนั่นก็คือซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับขอบคุณผู้เปิดโอกาสอันยิ่งใหญ่นะฮะผมเองธีรธนารอดเรืองได้รับคำแนะนำมาจากคุณอ้อนนะปิยะปิยสุนีอิลาลิศนะครับที่สาขาร้อยเอ็ดนะฮะภายใต้การนำของคุณเดียชุติการเก่งเดชนะฮะท่าน
ค่ะ
ซี บี ดี ชุติการนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานณัฐวิทย์นะครับขอบคุณท่านประธานศาสตราจารย์ดรนิตยาวดีพันเศษนะครับขอบคุณ เอ็ม ซี นะฮะที่เปิดโอกาสมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คงจะได้พบกันในโอกาสถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะ